และ Mister Hard T4 จัดไปอีกหนึ่งดอกสำหรับโต๊ะอาหาร ปาดคอแล้วก็เอาหน้านุ่มๆแบบโขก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 กับโต๊ะ
ไม่ใช่แพทขึ้นข้างบนบ้างเมื่อกี้
คุณฟุ๊ก
ครับครับคุณเอกว่าไงครับ
ฆ่ากูเพื่อ
เอาละครับผมและสำหรับคนที่ไม่อยากจะตาบอดนะครับสำหรับการดูช่องผมเพราะว่ามันมีแสงสะท้อนเยอะแยะมากมายนะครับผมแนะนำเป็น Off Start Zero เลยนะครับตอนนี้นี่ครับผมใช้มาเป็นเดือนแล้วบอกเลยว่านุ่มเบาสบายไม่ว่าจะใส่หูฟังใส่ลำโพงเข้ามาที่หูหรืออะไรนะครับไม่รู้สึกถึงความหนักเลยลิงก์อยู่ข้างล่างเลยนะครับอย่าลืมใส่คีย์โค้ดผมด้วยนะครับลดทันที100 บาทครับผมสำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเกมสายกัญชาของเรามันขาดการเติมเงินไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วร้านที่ผมจะแนะนำนั้นคือ CGC Thailand นะครับไม่ว่าจะเติมเงินนะครับหรือว่าเติมผ่าน UID หรือว่าเติมผ่าน ID Password ที่นี่สะดวกปลอดภัยส่งไวบริการดีนะครับไว้ใจได้เลยนะครับผมรับประกันเองลิงก์อยู่ข้างล่างคลิปวิดีโอเลยนะครับ
มีคนแทนด้วยเหรอ
เต้ว่าไงน้องว่าไงลูก
พี่ทำอะไรอยู่
พี่กินก๋วยเตี๋ยวพี่อยากจะกินให้มันหมดแล้วก็จะได้เล่นเลยไง
นี่คือจะเอาคอนเทนต์อีกแล้วอ่ะ
ไม่ใช่ผมเติมพลังครับ
ถ่ายหน้าตัวเองอยู่แล้วไปกินออกเฟรมไปกินเตี๋ยวกลับมาได้เป็นเนี่ยแล้วก็มายืน AFK แล้วก็ฆ่า
คุณเอกคุณเมื่อวานอ่ะผมถวายชีวิตให้คุณเอกอ่ะผมจะถวายชีวิตนี้ให้กับคุณ Mister heart rocker กูแตก
ส้มต้องเป็นนักสืบนะสีส้ม
เฮ้ยใช่เหรอพี่
เฮ้ยเดี๋ยว
กล้าอุ้ย กล้าไม่ทวงเรื่องสีเลยอ่ะกล้ามาแบบตึงอ่ะเอาจริงปะเนี่ย
ผมนั่นผม
ขอบคุณทุกๆคนสำหรับกำลังใจมากๆเลยนะครับขอยัดซดไปหนึ่งที
ว่ายังไงพี่เอส
ไปไหนไม่เป็นห่วงไงไม่รู้ว่าพร้อมเล่นหรือยังก็เลยกดมาคุยก่อนไงน้องก็ยืนนิ่งเลยอ่ะเมื่อกี้
ฮัลโหลผมก็อยู่ไม่ใช่เหรอพี่
เหรอมาแล้วใช่ไหม
ไอ้ กล้าไปกินก๋วยเตี๋ยวแล้วแบบว่าคือเอาคอนเทนต์น่ะคือกลับมาแล้วเป็น killer พอดีเป็น impostor พอดีอ่ะแล้วก็
นี่คือ
ปาดแรดอะไรเงี้ย
กล้าจะฆ่าพี่เลย
เดี๋ยวเพิ่งโหวตผมจะบอกอะไรอย่างหนึ่งแทนนี่กดยิงไอ้ยิงปืนอ่ะ5 วิเสร็จทุกคนว่ามันเป็นไปได้ไหม
ปืนผมอยู่นิ่งๆอยู่เลยพี่
คุณมากพยายามที่จะเงียบเพื่อที่จะไม่ให้มีคน
กูกินก๋วยเตี๋ยว
กินกี่ชามเนี่ย
นี่ยังกินไม่หมดเลยอ่ะคือ AFK อยู่อ่ะ
เดินไปได้ไงอ่ะเมื่อกี้เดินอ่ะ
กินก๋วยเตี๋ยวจริงๆครับคุณเอก
แต่ที่รู้อ่ะพี่เบิร์ดไม่ได้มาเล่นเว้ย
แทนนี่ใช่ไหม
นี่ผมรู้เลย
ไม่อย่าเพิ่งจะโหวตพี่ทำไมเนี่ยก้า
โอ้โห
เดี๋ยวเหรอเนี่ย
ใครบอกคุณฟุกวะเนี่ย
ได้จริงเหรอพี่
เดี๋ยวก่อนผมโหวตพี่เอสผมโหวตแค่นี้
โอ้โห
โอ้พี่ skip เมื่อกี้
โว้ยเมื่อกี้ที่ผมก้มไปนั่นคือคำท้ายผมนะ หมดแล้วผมอิ่มแล้วผมพร้อมที่จะเล่นน่ะแต่พอผมพร้อมที่จะเล่นน่ะก็อย่างที่เห็น นี่ขนาดมีแทนนี่ผมยังตายก่อน จะได้ไม่ฝังใจขอดูนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวขอดูนิดเดียวคุณเอกบอกว่าคุณเอก skip ฮะฮะ
ได้โปรดเถอะ
ฮะ
ไม่มีใครมีสแกนเลยเหรอ
บอกผมที
เมา
ยก
ฮะ
ครับ
ฮะฮะ
ที่ผมดูพี่
ฟัง
ใครบอกคุณฟุกวะเนี่ยโอ้โหพี่ skip เมื่อกี้
ร้ายกาจ
ใครคนหนึ่ง
กล้าใช้สีดำได้เลยน้องกล้าใช้สีดำเลยอัปมงคล
โอ้เป้า เอาเต้ก็ตายด้วยเหรอ
พี่ฟุก อดใจไม่ไหว
อะ
ฟุกจะปาดกูแน่
เฮ้ย3 คนเลยเหรอพี่ผมจะบอกว่าผมเจอศพที่ห้องแอดมินพี่
เต้เดินไปกับพี่จานฟุก
ไม่ ผมมีข้อสงสัยหนึ่ง คือปกติเราคนเดินอ่ะมันต้องกลัว impostor ใช่ไหมแต่ซึ่งฟุกอยู่ๆเดินเข้ามาใกล้พี่เลยอ่ะคือจะปาดพี่เหรอ
ไม่โอ้ถ้าผมปาดผม ใจเย็นพี่คือถ้าผมปาดพี่ไปแล้วคือผมกะมา stick กับพี่แล้วผมเดี๋ยวศพอยู่ไหน ศพอยู่ไหน ไม่แทนศพอยู่ไหนแทน
พี่เอสมีใครคนนะจำไม่ได้
เอาแทนมันใส่หูฟังมาเนี่ยแทนศพอยู่ไหน เฮ้ยกูเปิดไมค์ได้ไงแทน
เปิดแล้ว
น้องแพทกับพี่เอสอยู่ไหนอะพี่
เฮ้ยเอา
ไหนล่าสุดครับ
แทนศพอยู่ไหน
ศพอยู่ห้องแอดมินพี่
นั่นน่ะพี่มาจากข้างล่าง
อย่าร้อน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 ละ
ผมอยู่
พี่ยืนยันให้ผมได้พี่เห็นผมมาจากข้างล่างใช่ไหมครับพี่ชายกูว่ากล้องเล่นกูแล้วกูว่ามือกล้องเล่นกูแล้ว
คือตอนเนี้ยผมว่าพี่ลี่แทนนี่แล้วก็พี่เอสอ่ะไม่ได้เป็นผมด้วย
พี่ลี่แน่นอนไม่ได้เป็นกำลังใส่น้ำมันอยู่ผม confirm
บอกเลยว่าไอ้ฟุกลอกกู
ไปก่อนแล้ว
ฮ่า ไปก่อนเลยละกัน อะไรวะ <laughs> สองศพ แป้ง แป้งแป๊ะ เป็นสองศพที่ผมมีความสุขที่สุดชื่นใจ คาท่อไปสำหรับซัมไทม์ และมิสเตอร์ฮาร์ทีโฟจัดไปอีกหนึ่งดอกสำหรับโต๊ะอาหาร ปาดคอแล้วก็เอาหน้านุ่มๆแบบโขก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 โต๊ะ
ไม่ใช่แพทข้างบนบ้างเมื่อกี้
ผม
คุณฟุ๊ก
ครับครับคุณเอกว่าไงครับ
ฆ่ากูเพื่อ
ไม่ผมไม่ได้ฆ่าเอสบังคับครับ
บังคับด้วยเหรอ
ให้คือผมมองตาแล้วเขาบอกว่าเล่นเลยฟุกเล่นเลย เอาให้มันคืนขอคืนรอบที่แล้ว ผมก็เลยเอาหวายแช่เยี่ยวฟาดเข้าไปที
คือศพกูกับก้าแบบทับกันอะ แบะแบะ
double kill เลยเหรอ
ใจไม่ไหว
อะไรพี่
เป็นคน ตอนนี้ขอตามแทนดี้ดูแล้วกันนะ เฮ้ทำอะไรอ่ะ เฮ้ย pro player รุ่นการเลยไวจัง กูลำเลยละกัน ไป กูว่ามึงรูดอะไรไวขนาดนั้นวะ แทนนี่เอ้ย เล่นกูแล้ว
กินก๋วยเตี๋ยว
เฉยแล้วเหรอ
พี่ลี่เมื่อกี้ตอนที่ผมไปดูกล้องแล้วพี่ลี่มาด้วยพี่ลี่เห็นได้กดกล้องดูไหมครับ
ไม่ผม cover พี่เอกอยู่
อ๋อ
เฮีย มิสเตอร์อีโฟ
ทีเนี้ยที่เรา
คุณเอก
แทนนี่พูดมาก็ดีแล้วแทนนี่รู้ใช่ไหมว่าไอ้ด้านขวาสุดอะตรงหัวเรือหัวยานอะมันมีกล้องอยู่แทนนี่รู้ใช่ไหม
ผมรู้พี่
แล้วทำไมแทนนี่ถึง โดดขึ้นมาจากหลุมอย่างนั้นล่ะครับ
เอาละอ่ะพี่อย่าเพิ่ง
รักเลยรักเลย
ผมอันนี้ผมเข้าข้างแทนนี่นะ
เพราะแบบผมไม่ได้นั่นเลย
เฮ้ยเดี๋ยวงั้น
บอกเลยใช่สองคนนี้แต่เอาแทนนี่ก่อนเพราะแทน
ไม่เดี๋ยว
พี่เอกเอาพี่มาใส่โยนให้ผมผมยังไม่ได้ไปฝั่งขวาเลยพี่
ด้วย
อย่าเพิ่งนัว อย่าเพิ่งนัว
ขอแค่เชื่อเกมนี้แล้วเครดิตพี่จะมาเต็มพี่บอกเลย
ผมขอพูดนิดนึง
ว่าถ้าเกิดเชื่อพี่เอกอะเราจะเสียเครดิตกันหมด
ใช่
เพราะว่าผมไม่ได้ไปตรงนั้น
ชัวร์แล้วพี่ลี่กับแทน ชัวร์ละชัวร์สัสๆเลยนะเนี่ย
คือชัวร์อันนี้แบบผมไม่ได้ไปฝั่งขวาเลย
เดี๋ยว
ผมโหวตแทนนี่นะพี่เอก
เฮ้ย skip นะ
แตก
ผมโหวตแทนนี่
ขอย้ำตายต่ออายอตายแล้ว
กูขอถามจริงๆเลยนะ4โหวตที่โหวตกูเมื่อกี้นอกจากโปเต้กับแทนนี่อ่ะอีก2คนใครวะ
นี่เอง นี่ขอโทษ นี่จะอยู่ตรงนี้กระตือตื้อคืออะไรไม่รู้อะอะไรกระตือตื้ออ่ะ
คุณเอกผมขอบคุณจากใจเลยหัวใจก้นบึ้งเจอกัน กูไม่ไปแล้วไอ้เหี้ยกับแทนนี่แทนโอ้โหเซตเดิมขออนุญาตยิงปืนหน่อยละกัน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4เฮ้ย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 เพชรออกมา เฮ้ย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  เฮ้ยเมื่อกี้เพชรออกมาจากท่อปะ
ใครนะพี่
น้องเพชรอะน้องเพชรออกมาจากท่อบนขวาปะ
ผม
เดินมา
คุณฟุก
ครับ
เวลากล่าวหาใครว่าออกจากท่อระวังโดนนะ
ใช่เหรอไม่ผมขอร้องผมอยากเล่นมากเลยก๋วยเตี๋ยวผมหมดแล้วจริง
ระวังโดนนะคุณฟุก
ก๋วยเตี๋ยวผมไม่มีใครออกจากท่อครับผม skip แล้วเจอกัน
ที่เนี่ย ประเทศเนี้ยเขาไม่มีใครเชื่อนะคุณฟุก
เต้น้องรัก
พี่ลี่
พวกมึงสามคนจะไปทำเรื่องอะไรใช่ไหม
แอน พี่ลี่เป็นพยานปาเต้เดินตามผมมาตั้งแต่จบประชุมเมื่อกี้
พี่เป็นพยานให้ปาเต้เหมือนกัน พี่เชื่อปาเต้ว่ะโทษที
ใช่
เอา
พี่ฟุกพี่อ่ะพี่รู้ที่สุดถ้าพี่ลี่เชื่อผมพี่ฟุกจะแปลกมากพูดแค่นี้ ขนาดไฟดับ
เฮ้ยเดี๋ยวเต้โกรธใครครับ
ผมโหวตคุณฟุกเนี่ยแหละ
เฮ้ยเมื่อกี้ไฟดับแต่ปาเต้ตามผมมาได้ทุกที่เลยนะ
คุณฟุกอย่ามานัวอย่ามานัวโปเต้
ไม่ผมไม่ได้นัวแทนนี่พูดอะไรสักอย่างดิ
ผมขอร้องอย่ามานัวโปเต้
ผมจะถามว่าผมควรจะกดใครดี
กดพี่ลี่เลยละกัน
พี่ลี่ยังบอก
เชื่อผม มีความสุขมากๆนะเจริญเจริญ ขอให้ยานไปได้ไกลเจอกัน ได้เล่นอยู่เมื่อกี้เอง
ผมว่า
พี่ลี่บ้าไปแล้วอะ
บอกแล้วอย่ามานัวอะไรเต้คุณฟุกมันนัวเต้ไม่ได้เป็นคุณฟุกก็อะไรก็ไม่รู้อะไรของคุณฟุกเนี่ย
คุณเอก
ผมว่าตอนนี้
ไอ้ฟุกอะผีตัวที่สาม
ผมผิดตรงไหน
เราเล่นมาหมุนกันอยู่3คนเนี่ยมึงไปโหวตน้องทำไม
คุณฟุกเอาสีแดงผมไปทำไมเนี่ย
ฮะผมสีน้ำตาล
ฟุก
ผมสีน้ำตาล
นั่นเนี่ย
บทสวดอุ้ย